ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง Just Jay กับเกม Kimetsu no Yaiba นะคะ หรือว่าเกมดาบพิฆาตอสูรนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเจก็จะมากับคอนเทนต์นะคะที่ตอนนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะคะนั่นก็คือเรื่อง Guild Boss นั่นเองนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาอธิบายนะคะว่า Guild Boss เนี่ยมันเริ่มตีตอนไหน เริ่มประมูลตอนไหนนะคะ แล้วไอ้พวก ของแต่ละอย่างอาวุธเทพแต่ละอย่างเนี่ยคือมันทำมันช่วยอะไรนะคะ แล้วตัวไหนเนี่ยใส่ตัวไหนบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูของทาง Top เซิร์ฟของเซิร์ฟจีนนะคะ ว่าเขาเนี่ยใส่เป็นตัวไหนอะไรอย่างนี้ละกันเนาะเพื่อจะได้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะคะ ว่าจะต้องประมูลตัวไหนมาใส่ตัวไหนดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะบอก trick เล็กๆน้อยๆด้วยเนาะในการประมูลนั่นเองค่ะ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ไป ดูกันเลย อยากเติมเกมแต่ยังไม่มีร้านประจำหรอ นี่เลย Elasticshop เติมเกมมือถือราคาถูก ง่ายสบายกระเป๋า รวดเร็วสุดๆ แต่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 ไม่ต้องกังวลนะ เพราะเขาอะจดทะเบียนการค้าถูกกฎหมาย ปลอดภัย การันตีไม่มี refund ร้อยเปอร์เซ็นต์เปิดแปดโมงถึงตีสองเลยเด้ออ้ายโอเคค่ะ ก็สำหรับ Guild Boss นะคะ ก็จะมีทุกวันเนาะ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวบอสเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งการที่เข้ามาตี Guild Boss เนี่ยได้อะไรนะคะ ก็คือตี Guild Boss เนี่ยจะมีสิทธิ์นะคะ เข้าไปประมูลของนั่นเองเนาะ ก็คือของกิลนะคะ กับของโลกนั่นเองเนาะ ซึ่ง หลายคนนะคะก็โดนหลอกนะคะ <laughs> เพราะมันเขียนว่าแบบ เอ่อให้ประมูลตอน สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ คนก็เข้าใจว่า หกโมงหรือเปล่าถึง สองทุ่มนะคะ แต่จริงๆมันหลอกนะคะ คือมันไม่ใช่ ยู ที ซี บวกบวกหกบวกเจ็ดนะคะ คือมันแม่งโดดข้ามไปแบบเป็น สิบ ชั่วโมงเลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ การตีบอสตรงนี้เนี่ยคือมันสามารถเริ่มตีได้ประมาณตีห้านะคะ ทุกคนต้องตื่นแต่เช้านะ แหกขี้ตาตื่นนะคะ มาตีบอสตอนตีห้านะคะ แล้วก็บอสเนี่ยจะตีเสร็จประมาณช่วงหกโมงนั่นเองเนาะ หกโมงถึงเจ็ดโมงนะคะ คือเจ็ดโมงเนี่ยคือจบแล้วนะ ศูนย์หกจุดห้าเก้า นะคะ ก็คือเป็นนาทีสุดท้ายแล้วเนาะในการตี ก็คือ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยคือเริ่มประมูลแล้วนะ เอ้ยไม่ใช่ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เจ็ดจุดศูนย์สอง ประมาณนี้ เออ ประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ เจ็ดโมงสองนาทีเนาะ แล้วก็เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงสามสิบเอ็ด ก็จะประมาณประมูลนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็มาตีด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าใครมาตีไม่ทันเนี่ย ก็คือไม่ได้ประมูลนะ ไม่มีสิทธิ์ประมูลนะคะ ต้องตีให้ทันด้วยนะ ก็คือตีห้านะคะ ถึงประมาณช่วงหกโมง เกือบเจ็ดโมงนั่นเอง มาตีเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พอพอตีเข้าร่วมตีเรียบร้อยเนี่ย ก็พอประมูลเปิดเนี่ย เราก็จะมีสิทธิ์ประมูลเนาะ ช่วงประมาณเจ็ดโมงสองนาทีนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มาประมูลของนะคะ ซึ่งเริ่มต้นเนี่ยมันจะเริ่มประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อย เพชรเนาะซึ่งก็มีคนแนะนำมาว่า <laughs> ถ้าอยากให้ประมูลได้ก็แนะนำให้ประมูลแบบ ห้าวิสุดท้ายก่อนประมูลปิดอะไรเงี้ย แล้วมันจะมันจะไม่มีใครมาแข่ง มันจะไม่มีใครประมูลแย่งเนาะ อันนี้เจ๊ก็ยังไม่เคยลองนะคะ แต่ว่าเห็นในคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกมาว่าเขาใช้ทริคนี้เนาะ ทั้งของกิลด้วยนะคะ แล้วก็ของ World ด้วยนะ ก็คือประมูลวินาทีสุดท้ายนั่นเองเนาะ ก็จะมีโอกาสได้มากกว่า ซึ่ง ไม่รู้ว่าทำได้จริงหรือเปล่านะ ฟังดูมันก็แอบยากๆอยู่นะคะ ก็ใครอยากลอง trick นี้นะคะ ก็ไปลองกันได้เนาะพรุ่งนี้เนาะ แต่ว่าใครไม่ซีเรียสก็อ่าประมูลไปสัก พันห้าสองพันเพชรอะไรอย่างงี้นะคะ ก็น่าจะมีสิทธิ์ได้อยู่เนาะ แต่ถ้ากิลที่ active มากๆก็ต้องก็ต้องจ่ายสูงหน่อยก็ต้องเปย์หน่อยประมาณนี้นั่นเองเนาะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่ของประมูลกันบ้างดีกว่านะคะ ก็อาวุธเทพเนาะก็จะมีแบบจริงๆจะมีพวกอาวุธเทพตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอาวุธของ master นะคะ ซึ่งอาวุธ master เนี่ยเจมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่ามันมีการทำงานยังไง คือมันก็อารมณ์แบบใส่ครบเซตแล้วก็บวกเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้เนาะให้ทั้งทีมนะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้มาลงรายละเอียดเรื่องอาวุธเทพแบบพวกนี้ดีกว่า ก็จะมีพวกกงจักร มีโซ่นะมีธนู มีพิณ มีพัด มีหอกอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งแต่ละอันก็มีหน้าที่ต่างกัน อย่างตัวกงจักรตรงนี้นะคะ ก็เหมือนจะเพิ่ม speed ให้นะ แต่ว่าอันนี้คือเป็น speed ของ ห้า ดาวนะคะ เพราะปกติมาเนี่ยประมูลมาปุ๊บมันจะไม่มีดาวนะ แล้วก็จะไม่มีตีบวกตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งการที่จะตีบวกได้ต้องอัพดาวให้เต็มก่อนนะคะ แล้วก็การที่จะเลื่อนขั้นอัพดาวได้เนี่ย ก็คือต้องใช้อาวุธเนี้ยซ้ำสองขั้นนะคะ เพื่อจะอัพหนึ่งดาวนั่นเองเนาะ แล้วก็อันนี้คือ stack ห้าดาวนะคะ ที่อัพเต็ม ห้า ดาวแล้วถึงจะได้ตรงนี้นะ ก็คือเพิ่ม speed ไป ห้าสิบ นั่นเอง ซึ่งถ้าใครนะคะที่ประมูลมาแบบแรก ๆ เลยแบบยังไม่มีดาวไม่มีตีบวกนะคะ ก็เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะคะ ก็จะต่ำกว่า ห้าสิบ นั่นเองเนาะตัวไอตัวโซ่ตัวนี้นะคะ
ซึ่งเวลา
โซ่ตัวนี้เนี่ยก็คือเขาบอกว่ามีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะที่จะช่วยทำการลด def นะคะของฝั่งศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองเนาะซึ่งโอกาสมันก็ไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถึงจะอัพเต็ม ห้า ดาวแล้วก็ตามแต่ แล้วยิ่งมายังไม่มีดาวเนี่ยก็ไม่ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์กว่าๆอะไรเงี้ยที่มีโอกาสที่จะสามารถลด def ได้เนาะแต่ว่าถ้ามันติดก็คือดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะช่วยเหมือนอารมณ์แบบเจาะเกราะอะไรประมาณนั้นเองเนาะซึ่งไอตัวข้างล่างเนี่ยไอตัวดาวไอตัวดอกไม้สีฟ้าสีม่วงตรงนี้เนี่ยก็คือแบบ ตีบวกไปแล้วบวกหนึ่งตีบวกบวกสองตีบวกบวกสามนะคะก็จะมีแบบเพิ่มเติมตรงนี้อย่างซึ่งการที่เราจะอัพได้กว่าจะอัพเต็มถึงห้าดาว
เช่นถ้าตีบวก
กว่าจะตีบวกถึงบวกห้านี่ก็ค่อนข้างใช้เวลานะคะ ดังนั้นก็ดูแค่อันนี้ก่อนก็พอไอตัวห้าดาวเนี่ยเพราะว่าห้าดาวปุ๊บเนี่ยเพิ่งจะเพิ่งจะทำได้ก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะโจมตีสองรอบอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าถ้าไม่ถึงห้าดาวก็โอกาส สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆประมาณนี้ ส่วนธนูเนี่ยธนูก็คืออ่า มีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะลบ buff เนาะอันนี้คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คืออัพเต็มแล้วนะ เพราะว่าถ้าเป็นดาวแบบไม่มีดาวเลยมาแบบเพิ่งประมูลเสร็จเป็นศูนย์เป็นศูนย์ดาวอยู่ก็คือจะมีโอกาสแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เนาะที่จะลบ buff ตัวนี้ แล้วก็มีแบบเพิ่มเติมไปถ้าอัพหนึ่งบวกหนึ่งไปก็คือมีเปิด เอ ที เค บวกเพิ่มให้ ตามลำดับประมาณนี้เนาะก็สามารถมาเช็คกันได้ตรงนี้นะคะ ก็คือสามารถเช็คได้เลย
อันนี้คือ
ส่วนพิณตรงนี้นะคะก็จะมีเมื่อเริ่ม turn นะคะ ก็จะมีโล่นั่นเองเนาะโล่ สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็สำหรับสาย support นั่นแหละ อันนี้ข้างบนเนี่ยข้างบนจะเป็น ดี พี เอส ก่อน แล้วข้างล่างก็จะเป็น support นะ อันนี้ก็ support นะคะที่เป็นตัวพัด ก็สำหรับพันนะคะ ก็คือเหมือนถ้าเริ่ม turn มาเนาะก็จะมีการ heal นะคะ ให้เพื่อนร่วมทีมที่มี เอช พี เนี่ยต่ำที่สุดนะคะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ของตัวที่ใส่ตัวนี้นั่นเองนะ แล้วก็ถ้าอัพเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยก็มีแบบมีเกราะเพิ่มให้ มีเอ่อมีทั้งเกราะทั้ง heal เพิ่มไปเรื่อยๆตามลำดับเนาะ เปอร์เซ็นต์ตามเปอร์เซ็นต์ที่อัพเนาะ อันนี้ก็สำหรับสาย support เหมือนกัน ส่วนนี้นะคะจะเป็นหอกเนาะ สำหรับหอกก็คือมีเพิ่มคีให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งอันนี้คืออัพห้าดาวนะ ถ้า ถ้ายังอัพไม่เต็มก็คือไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็อัพ เอ่อ อัพตีบวกเพิ่มก็มีเพิ่มติดคีไป มีเพิ่ม เอ ที เค ไปให้ตามลำดับ ตัวนี้ก็สำหรับสาย ดี พี เอส อ่า แล้วก็กระดิ่งตัวนี้นะคะ สำหรับกระดิ่งเนี่ยก็คือตอนเริ่ม turn มาเนี่ยก็จะแปลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของ เอช พี เนี่ยไปเป็นเกราะนั่นเองเนาะ แล้วก็ไม่สามารถลบได้ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าอัพไปเรื่อยๆก็จะมีเพิ่มคีให้ด้วยนะคะ มีก็คือจะมีเพิ่มต้าน damage ให้เพื่อนด้วย ถ้าอัพตีบวกไปเรื่อยๆ แล้วก็มีเพิ่มคีด้วยนะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับเนาะ ตรงนี้ก็สามารถมาไล่อ่านดูได้นะคะ เจจะไม่ลงรายละเอียดลึกนะ เพราะว่ามันค่อนข้างไม่ไม่สำคัญนะคือมันจะสำคัญก็ต่อเมื่อเราแบบเล่นไปประมาณสักพักหนึ่งแล้ว แล้วมันอัพได้แบบยาวๆแล้วอะเออตอนนี้คือแค่เอาให้ได้ห้าดาวก็ยากนะคะ ตอนนี้ เออหนึ่งดาวสองดาวสามดาวเนี่ยกว่าจะถึงก็คือประมูลกันแบบหมดเพชรคือเปลืองมากนะคะอันนี้ ซึ่งไอตัวโล่ตรงนี้นะคะ ก็ถ้าห้าดาวเนี่ยก็จะมีเหมือนกันแบบใส่ buff เพิ่มเติมให้ ซึ่งใส่สูงสุดได้ห้าชั้นเนาะ แต่ละชั้นก็จะสามารถเพิ่ม เอ ที เค ได้ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะ ห้าชั้นก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็มีการถ้าอัพบวกหนึ่งก็คือเพิ่มไปขึ้นมีทั้งให้ทั้ง เอ ที เค ทั้งคีตามลำดับประมาณนี้ ดาบตัวนี้นะคะก็คือเหมือนอารมณ์แบบถ้าตีไปนะคะก็จะเหมือนติดอารมณ์เป็นเหมือน buff นะคะที่ทำให้โดน damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ซ้อนกันได้สามชั้นนะคะ ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะ อัพขึ้นมาเพิ่มเติมก็คือถ้า target เอ่อมีถ้า target ติดเลเวลสามนะคะ ก็จะทำ damage เพิ่มเติมอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น แล้วก็ทำ damage เพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆเนาะตามลำดับตามดาวที่อัพนะคะ มันถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะคะ คือมันก็ช่วยเพิ่ม ซี พี ให้ทีมเรา แล้วก็ทำให้โจมตีแรงขึ้น แล้วก็มี buff เพิ่มเติม อย่างเช่นเพิ่ม heal เพิ่มเกราะ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็มีพวกเพิ่มคีเพิ่ม damage อะไรประมาณนี้ก็อยู่ที่ว่า แล้วแต่ว่าจะใส่ตัวไหนให้เหมาะกับตัวละครไหนเนาะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่มีไอเดียว่าจะเอาไปใส่กับตัวไหนดีเนี่ยเดี๋ยวจีจะเปิดของเซิร์ฟจีนให้ดูนะคะ ว่าพวก top เซิร์ฟเซิร์ฟจีนเนี่ยเขาใส่อะไรกับตัวไหนกันบ้างเนาะ แต่ว่าอย่างคนนี้นะคะก็เป็นวิปสิบห้าเนาะ ก็เดี๋ยวดูใครดีอ่ะดูกิยูก่อนละกัน กิยูก็ใส่หอกนะคะสำหรับหอกนี่ก็คือหอกเพิ่มคีนั่นเองนะตัวนี้นะคะ เป็นหอกห้าดาวเนาะเพิ่มคีนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ แล้วก็ใครกะอ่ะเลนละกันอ่ะเลนไม่ได้ปั้นนะคะ ไม่ได้ใส่ เอกิยูกิยูใส่เป็นธนูนะคะ ธนูตัวนี้ก็ลบ buff เนาะ แล้วก็ใครอีกอะ อ่าเนซึโกะละกัน เนซึโกะใส่เป็นพัดนะคะสำหรับพัดนี่ก็เป็นเพิ่ม heal เนาะ ก็เหมาะกับสาย support ดีนะคะ ก็คือเปิดเกมมามีโอกาส heal นะคะให้เพื่อนที่ เอช พี ต่ำที่สุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ เอ ตัวนี้นะคะเป็นทามโยนะคะร่างเสาหลักเนาะใส่เป็นกงจักรนะคะตัวนี้ แล้วก็ไหนดูดาคิซิดาคิใส่พินนะ เอ่อมีใครอีกอะ อันนี้อันนี้ไม่ได้ใส่นะคะ เซกันจิไม่ได้ใส่ <laughs> นึกว่าเขาจะใส่ ดาคิหัวขาวใส่เป็นมีดนั่นเองเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวดู คนนี้บ้าง คนนี้เขาใส่เป็นหอกเหมือนกันนะสำหรับอาคาสะนะคะ ก็คืออาคาสะส่วนมากเขาเน้นใส่เพิ่มคีกันเนาะ เพราะยังไงมันก็ไม่ติด debuff อะไรอยู่แล้ว ก็เน้น บวกคีไปแรงๆนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่เนาะสำหรับตัวแทงนะคะ เดี๋ยวดูแทงอ่าแทงใส่เป็นกระดิ่งนะคะสำหรับกระดิ่งตัวนี้ก็อัพเป็นหนึ่งดาวเนาะ ซึ่งกระดิ่งตัวนี้นะคะเขาก็จะแปลงเลือดนะคะ ไปเป็นเกราะนั่นเองเนาะ ซึ่งอัพหนึ่งดาวก็จะเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ถ้าถ้าไม่มีดาวก็จะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ กิยูกิยูใส่กงจักรเหมือนกันนะคะ กิยูเป็นเพิ่ม damage เนาะ ไหนดูแวะดูตัวนี้ซิอ่าใส่โล่นะคะ ใส่พิน ส่วนมากพิน โล่ แล้วก็พัดจะอยู่ไม่ support ก็ tank นะ แต่ส่วนที่เหลือก็จะเป็นของ damage หมดเลย ของ ดี พี เอส หมดเลยนะคะไหนดูโอเปนายไม่ได้ใส่นะ แวะดูอีกคนนึงละกันเนาะ ไหนดูเลนหน่อย อ่า ใส่พินนะคะ อาคาสะใส่กงจักรนะ ตอนนี้เห็นสองอย่างแล้วนะ ก็คือกงจักรกับตัวหอกนะคะสำหรับอาคาสะเนาะ นิซึโกะใส่พัดนะคะ อันนี้ร่าง ดี พี เอส ใส่หอกเนาะ หอกเพิ่มคีเนาะ โอบานายไม่ได้ใส่นะคะ ชิโนบุใส่ดาบ เอ๊ะ ดาบ ดาบมันเพิ่มไหมนี่ จริงๆ ดาบมันก็กึ่งกึ่ง ดี พี เอส อยู่นะ เพราะว่าเหมือนกัน เหมือนมันจะแปะ debuff นะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่แปะ debuff โดน debuff เนี่ย มันก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นเนาะ เพราะว่าชั้นหนึ่งก็จะเป็นทำ damage เพิ่มเติม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้เดี๋ยวแวะมาดูของ Top Serve บ้าง อันนี้เป็น Top Serve เซิร์ฟ J นะคะ ก็ สำหรับแท้งก็ใส่พินนะ อาคาสะใส่กงจักรนะคะ อันนี้ใส่กระดิ่ง เนซึโกะใส่พาร์ทเนาะ แล้วก็ล่าง ดี พี เอส ตัวนี้ใส่หอก โอเค ไหนดูที่สองสิ น้องคนนี้ใส่โล่ อาคาสะใส่ดาบ เอ้ย เออว่ะ อันนี้ก็เพิ่งเห็นเห็นตัวแรกนะคะ อาคาสะที่ใส่ดาบ เนซึโกะใส่พัดอีกแล้วนะ อ่า ตัวนี้ก็ใส่พินนะ ส่วนมากเลนแทงเนาะจะเห็นใส่พินกันเยอะเนาะ อันนี้ร่าง ดี พี เอส ใส่กงจักร ที่สามไหนดูที่สามที่สามชิโนบุใส่กงจักรเฮ้ยอันนี้มาแปลกว่ะ <laughs> ดูเลนดิเลนกระดิ่งนะคะ แล้วก็เลนแท้งเอ้ยไม่ใช่ดิเมื่อกี้เลนแท้งเลนแท้งใส่กระดิ่งเนาะแล้วก็เลน damage ใส่ดาบนะคะ เนซึโกะใส่พัดอีกแล้วนะ แล้วก็ตัวนี้ใส่เป็นธนูนั่นเองเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ การอธิบายเรื่องอาวุธเทพนะคะก็สำหรับ support ก็จะมีไม่กี่อย่างเนาะก็คือมีมีพินนะคะมีพัดเนาะมีกระดิ่งมีโล่ประมาณนี้ส่วนที่เหลือก็จะเป็นของพวกสาย damage นะคะ ธนูกงจักรเลยอันนี้จะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเจเอาใส่ <laughs> ตอนแรกเจน่าจะแปล skill ผิดมั้งเจเลยเอาใส่เนซึโกะนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มคีเนาะแล้วก็ของเซิร์ฟจีนจะมีตัวนี้เพิ่มมานะคะที่ยังไม่เข้าของ global เนาะซึ่งคิดว่าเดี๋ยว global ก็น่าจะเอาเข้าเหมือนกันนะคะสำหรับตัวหน้าไม้ตรงนี้เนาะอันนี้นะคะก็จะเป็นอารมณ์แบบประมาณแนวๆเหมือนตีเจาะเกาะประมาณนี้สำหรับตัวหน้าไม้เนาะก็ยังไม่เข้า global ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะได้แนวทางในการใส่อาวุธเทพนะคะจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยซึ่งใครมีคำถามตรงไหนก็สามารถสอบถามเจได้นะบางทีเจอาจจะแบบ อธิบายยังไม่เคลียร์มากนะคะแต่ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้แหละอืมไม่ไม่ได้ยากมากนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนค่ะก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะยังไงที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด
ก็ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่
subscribe ด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่เมื่อเมื่อเจอไอ